พอได้ฟังเรื่องคนอื่นเล่ามา ก็หลายเรื่องหลายคน นุชก็เลยอยากเล่าเรื่องของตัวเองบ้าง เราชื่อนุช ปัจจุบันนุชอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ นุชเป็นคนตัวเล็ก อวบ ผิวขาวเนียน ผมยาวประบ่า เรื่องราวของนุชเกิดเมื่อต้นปี หกห้า ที่ผ่านมานี้เองค่ะ วันนั้นด้วยงานที่นุชรับผิดชอบอยู่ ทำให้ต้องเดินทางไปทำงานที่ภูเก็ต สามวัน ร่วมกับสถานประกอบการอื่นที่ไม่ทราบและไม่รู้จักใครเลย พวกเราเดินทางโดยรถทัวร์ นุชเลือกเบาะที่นั่งรถทัวร์เกือบหลังสุด เพราะคิดว่าจะได้ไม่ต้องเจอคนเยอะๆ ในแถวที่นั่งเดียวกัน สังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ สูงราวๆสักร้อยแปดสิบเซน หน้าตาคม มีเสน่ห์เหมือนลูกครึ่ง แล้วเวลาที่เขาหันมายิ้มทักทาย เขาหล่ออย่างกับเทพบุตรเลยค่ะ เขาทักนุชว่า สวัสดีครับ ที่นั่งข้างๆว่างไหม นั่งด้วยได้ไหมครับ นุชแพ้คนหล่อนะคะ หล่อเท่แบบเนี้ย จะให้ปัดไปก็ยังไงนะ ได้ค่ะ ไม่มีใครนั่ง นุชเลยขยับ ให้พี่เขามานั่งแทนเบาะนุช ส่วนนุชนั่งเบาะด้านในติดหน้าต่าง ผมชื่อบอยครับ นุชค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุยไปคุยมา ก็ประทับใจเขา คนอะไร หล่อก็หล่อ พูดก็เพราะ คารมก็ดี เราคุยกับเขาถูกคอมากค่ะ เมื่อถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง รถต้องหยุดพักเติมน้ำมัน นุชขอตัวไปเข้าห้องน้ำ พี่คมเลยกล่าวว่า งั้นพี่ลงด้วย นุชก็เลยได้เข้าห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัว ก่อนออกจากห้องน้ำ เลยกะจะลองยั่วพี่บอยสักหน่อย ก็เลยปลดกระดุม เสื้อเชิ้ตสีขาว ลูกไม้บางๆ ด้านบนสุดสองเม็ดออก แล้วแบะคอเสื้อกว้างๆหน่อย พอขึ้นรถทัวร์ พี่บอยกลับมานั่งข้างๆ พอรถแล่นออกไปได้สักหน่อย นุชก็เลยทำท่าง่วงจัด จะของีบสักพัก พี่บอยบอกว่า งั้นก็นอนไปเถอะ นุชก็เลยทำทีแกล้งหลับ สักพักรถเหวี่ยง นุชเลยได้ที หันไปซุบแผ่นอก ที่ทั้งใหญ่และแน่น แหม มันอุ่นมากเลยนะ แต่เอ๊ะ ทำไมเสียงหัวใจของพี่บอย ถึงได้แรงจังนะ พี่บอยคงมองเห็นเนินอกที่ขาวอวบอิ่มของนุชแน่เลย ทำให้นุชต้องแอบอมยิ้ม และนุชก็หลับไป พอตื่นมาอีกที ก็มาถึงจุดหมายปลายทาง ถึงโรงแรมที่พักของคณะทัวร์ นุชได้พักกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่เราพอคุยกันถูกคอ ส่วนพี่บอยก็อยู่กับเพื่อนผู้ชาย ห้องห่างจากนุชแค่สองห้องเองค่ะ ตลอดวัน เราทั้งสี่คน คือเพื่อนๆของพี่บอยกับนุช เราคุยกันด้วยความสนุกสนาน พี่บอย พี่บอยยิงมุกไม่หยุดเลยค่ะ ด้วยความที่พี่บอยเป็นคนอารมณ์ดี คุยสนุก entertain คนเก่ง พอตกกลางคืน หลังรับประทานอาหารเย็น พี่บอยได้ชวนนุชไปเดินเล่นริมหาดทรายของโรงแรม ซึ่งเป็นหาดส่วนตัว บรรยากาศดีมาก คืนนั้นพระจันทร์ส่องแสง สว่างพอที่จะมองเห็นหาดทรายและคลื่นทะเล เสียงคลื่นที่สาดซัดเข้าฝั่งมา ทำให้นุชกับพี่บอยเดินเรื่อยๆ จนมาถึงโขดหินแห่งหนึ่ง นุชพูดกับพี่บอยว่า นั่งดูวิวตรงนี้ดีกว่า นุชเมื่อยแล้ว พอนุชนั่ง พี่บอยก็แอบมองนุชอีก จะไม่ให้จ้องได้ไงล่ะ ก็สวมกางเกงยีนขาสั้นเสมอหู เสื้อยืดสีดำ คอปาดกว้างไปถึงบ่า นุชเลยแซวพี่บอยว่า จ้องอะไรนักหนา พี่บอยกล่าวว่า ทำไมถึงยอมออกมากับพี่ล่ะ นุชก็เลยพูดว่า จริงๆแล้ว นุชชอบทะเลนะ ต้องการออกมาเดินเล่นอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าพี่บอยจะชวนออกมาก่อน พี่บอยเลยจับมือนุชเบาๆ มองตากัน พี่บอยก้มหน้ามาใกล้ๆหน้านุชมาก จนนุชหน้าร้อนเผา แล้วริมฝีปากที่เร่าร้อนของนุชกับพี่บอยก็ได้สัมผัสกัน ไม่เพียงแค่ปาก แขนและมือของพี่บอย กอดรัด และลูบไล้ทั่วแผ่นหลังของนุช พี่บอยก็ถอนริมฝีปากออกมา และกระซิบข้างหูเบาๆ นุช พี่อดใจชิมนุชไม่ได้เลย ตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว พี่ขอชิมนุชทั้งตัวเลยได้ไหม นุชไม่ตอบ แต่ก็ไม่ได้ขัดขืนค่ะ แล้วมือพี่บอยก็จับล้วงทุกส่วนของนุช แต่ครั้งจะกระเจิงรักกันบนโขดหิน ดูจะทรหดเกินไปสักหน่อย นุชเลยบอกพี่บอยว่า พอเถอะค่ะ นะคะ นุชขอ แต่ดูพี่บอยจะกระหายจนแทบไม่ต้องการหยุด ถึงกับทำหน้าจ๋อย แล้วถามว่า ทำไมเหรอครับ นุชบอก พี่บอยไม่ผิดอะไรหรอกค่ะ แต่นุชว่ามันไม่เหมาะ พี่บอยก้มมาจูบต่อ แล้วบอกว่า นุช พี่จะอกแตกตายอยู่แล้วนะ นุชเลยรีบลุกขึ้นยืน เพราะถ้ายังลังเล ให้พี่บอยทำแบบนี้ คงต้องลงเอยด้วยโขดหินแน่ กลับเถอะ นุชรีบเดินนำ แล้วพี่บอยก็เดินลงจากโขดหินเดินตามมา ระหว่างทางที่เดินกลับ ต้องเดินผ่านสวนมะพร้าว หรือสวนอะไรสักอย่างของชาวบ้าน พี่บอย จู่ๆก็รวบเอว แล้วอีกมือ ก็ช้อนขา อุ้มนุชเข้าไปในสวนนั้น กิ่งก้านของต้นมะพร้าวที่ตกหล่นอยู่บนพื้นทรายเต็มไปหมด ทำให้กลายเป็นที่นอนอันนุ่มนวลสำหรับนุชกับพี่บอย อุ๊ย พี่บอย ทำไมถึงทำกับนุชแบบนี้ล่ะคะ พี่ทนไม่ไหวจริงๆนะนุช พี่ขอเถอะ แล้วเราก็เริ่มบรรเลงเพลงรัก สอดคล้องกับเสียงคลื่น ตลอดกันทั้งคืน นุชจ๋า พี่มีความสุขที่สุดเลย แล้วพี่บอยก็หันมาจูบนุชอีกครั้ง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นุชคงยังคงมีกิจกรรมเข้าจังหวะกับพี่บอยอยู่เป็นประจำ แต่เดี๋ยวนี้ พี่บอยกับนุชต้องห่างกันไป พี่บอยกลับไปอยู่ต่างจังหวัด นุชเองก็ต้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพ จะลาไปหาพี่บอยก็ลำบาก และตอนท้ายก็ต้องมาอาศัย ยูทูบ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ระบายอารมณ์ให้กับตัวเองค่ะ